Hunger Games ภาคใหม่ประกาศวันฉายแล้วนะคะ Sunrise on the Reaping จะมาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ แต่ว่าที่ต่างประเทศก็คือจะฉายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เราจะได้ดูก่อนเขา เย่มันมาพร้อมกับโลโก้ใหม่เนาะ มันยังไม่เป็นตัวอย่างหรอก เพราะว่าเขายังไม่ได้ถ่ายเลยนะ หนังสือเพิ่งออกมานะคะ สัก สิบแปดสิบเก้า มีนาเนี่ยแหละ แต่ว่าเพิร์ดไม่ได้ซื้อนะคะ <laughs> นี่ อันเนี้ย Songbird and Snake เนี่ย ใหม่กริบดูดิ ยังไม่ได้อ่านเลยแก <laughs> ภาคใหม่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ใครอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างอะรู้แค่ว่ามันเป็น quarterquell อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็น Hunger Games ครั้งที่ ห้าสิบ ใช่ไหมที่ Haymitch เป็นผู้ชนะนะคะ จากเขต สิบสอง คนเดียวจากเขต สิบสอง เท่านั้นที่ชนะไม่นับลูซี่เกรย์ลูซี่เกรย์เหมือนแบบโดนลบออกจากประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่า ทำสโนไว้แสบอะเนาะ มาเดี๋ยวดูโลโก้กันดีกว่า มันเหมือนเป็นแบบลาวา something เนาะ แล้วก็เนี่ยฝั่งนี้คือเกล็ดงู และฝั่งนี้คือนก แล้วเขาเชื่อมกันตรงกลางนะเว้ย แล้วเขาเป็นอะไรกัน ว่า The Hunger Games Sunrise on the Reaping.
I think these games are gonna be different.
Oh my god, I think these games are gonna be different. เสียงใครอะ เสียงไม่ ไม่เหมือนเสียงสโนว์นะ เหมือนปะ หรือว่าที่เราคุ้นชินอะมันเป็นสโนว์ตอนแก่ไง อันเนี้ยก็จะเป็น
สี่สิบปี
จากภาค Songbird and Snake เพราะว่าอันนั้นคือ Hunger Games เอ่อครั้งที่สิบ อันนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ แล้วก็รอบของ Katniss ที่เราได้ดูกันมันจะเริ่มที่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบห้า คิดว่าเสียงใครอะลืมแปลเขาบอกว่าคิดว่าเกมในครั้งนี้จะต่างออกไปจากครั้งก่อนๆ ในปีนี้ค่ะมันจะมีผู้เข้าแข่งขันถึง สี่สิบแปด คน แล้วก็ผู้ชนะแค่คนเดียว อย่างที่เรารู้ว่าก็คือเฮมิชชนะเนาะ แล้วก็ที่เปิดเผยมาตอนนี้ก็คือว่าเฮมิชมี คนรักอีกคนหนึ่งรู้สึกจะชื่อเลนอร์ดอฟนะคะ ซึ่ง ชะตากรรมก็ ไม่น่าจะออกมาดีเท่าไหร่ ยังไงดีวะ หรือต้องไปซื้อหนังสือมาอ่าน เพราะว่าอยากรู้ ใครอ่านแล้วเป็นไงบ้างอะเห็นแบบของฝรั่งนะ เขาบอกว่าเห็นใจเฮมิชมากเลยอะพออ่านภาคนี้จบอะเราไปอ่าน Hunger Games ย้อนอีกทีนึง แล้วดู reaction หรือคำพูดต่างๆของเฮมิชคือแบบ จะมองเขาอีกแบบหนึ่งไปเลย มีใครอ่านจบแล้วไหมคะ มาบอกกันหน่อยสิ